อ่ะกรมราชทัณฑ์นะครับเขาชี้แจงเกี่ยวกับนายทักษิณและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังในขณะที่รักษาตัวนอกเรือนจำ ซึ่งเราเป็นที่รู้ๆกันอยู่เนี่ย ตอนนี้มันเกินละหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ยังอยู่ในระหว่างที่ดำเนินการ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย ทางกรมราชทัณฑ์เขาก็ชี้แจงว่าเป็นไปตามการบริหารราชการแผ่นดินที่ต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมายระเบียบข้อบังคับการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพตลอดจนหลักสิทธิมนุษยชน จึงต้องใช้เวลาในการพิจารณาข้อมูลประกอบการตัดสินใจอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการควบคู่ไปกับความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ อ่ะอันนี้ทางกรมราชทัณฑ์นะ สำหรับในกรณีที่นำผู้ต้องขัง ออกไปรักษานอกเรือนจำเนี่ยกรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการตามกฎหมายกำหนด แม้ว่าผู้ต้องขังเนี่ยจะรักษาตัวอยู่ภายนอกเรือนจำแต่ก็ยังปฏิบัติตามกฎแล้วก็มีระเบียบของกรมราชทัณฑ์อย่างเคร่งครัด โดยปฏิบัติเช่นเดียวกับผู้ต้องขังในเรือนจำ ก็คือถึงแม้จะอยู่ข้างนอกก็ทำเหมือนกันกับคนในเรือนจำอันนี้เขาบอกนะ หากจะกระทำอะไรก็ต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ไม่มีอภิสิทธิ์แต่อย่างใดซึ่งการปฏิบัติตัวของผู้ต้องขังที่ออกมารักษากับโรงพยาบาลภายนอกเนี่ยจึงไม่แตกต่างกับการควบคุมอยู่ในเรือนจำแล้ว เธอฉันสรุปให้ เขาก็บอกว่าเธอไม่ต้องดราม่ากัน คือคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจเขาก็เอ่อ treat หรือดูแลคุณทักษิณเหมือนผู้ต้องขังหนึ่งคน ถึงแม้จะรักษาอยู่ในเรือนจำก็ดูแลแบบนี้รักษานอกเรือนจำก็ดูแลแบบนี้ก็ไม่ต้องดราม่าอันนี้คือสิ่งที่เขา ชี้แจงมาอันนี้คือแปลเป็นทั่วไปให้ฟังเลยเป็นเป็นแบบนี้ วันที่สิบเอ็ดเนี่ยที่กำลังจะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันวันนี้วันที่เจ็ดใช่ปะ วันที่สิบเอ็ดคือวันพฤหัสเนี่ยทางกรมราชทัณฑ์เขาจะพิจารณาตามเงื่อนไขกฎใหม่ ว่า จะมีผู้ต้องขังเด็ดขาดใครบ้างที่จะได้รับสิทธิ์ในการไปคุมขังนอกเรือนจำไม่ใช่พักโทษนะคุมขังนอกเรือนจำ ซึ่งการคุมขังนอกเรือนจำเหมือนเขาก็จะมีระเบียบของกรมราชทัณฑ์รอบนี้เนี่ย คุณทักษิณเข้าเกณฑ์การพิจารณา ซึ่งถ้าผ่านจากอันนี้ไปไอ้ดราม่าที่ไปอยู่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบวันน่ะก็อาจจะพักแหละ หรืออาจจะอยู่โรงพยาบาลต่อนิดนึงแล้วก็กลับมาอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับประเด็นพ่อใหญ่ โทนี่อืม